สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตเรดาร์ฝนคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งกันเลยว่ามีฝนอยู่ไสแน่ เรดาร์ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอคูเมืองอำเภอสตึก กระสังเมือง ลำปลายมาศละหานทราย บ้านด่าน บ้านกรวด ประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอท่าตูม ปราสาท รัตนบุรี ชุมพลบุรี โนนนารายณ์ สนม จอมพระ สำโรงทาบ ศรีขอรภูมิ เมืองพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ค่ะ อำเภอปรางค์กู่ ขุขันธ์ วังหิน ห้วยทับทัน เมืองจันทน์ อุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษอำเภอเมือง อำเภอมหาชนะชัย คำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร อำเภอสุวรรณภูมิ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอชานุมาน อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ และกะสปปลาว ถัดมามาอัปเดตอีกหนึ่งเรดาร์ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอท่าตูม อำเภอรัตนบุรี สนม จังหวัดสุรินทร์ คูเมืองแคนดง สตึก ลำปลายมาศ เมือง บ้านด่าน ห้วยราช กระสัง ประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์จะจังได้กะดูแลสุขภาพเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ก็จะมีฝนตกจักหน่อยหลังจากนั้นก็อากาศจะเย็นลงเนาะพี่น้องเนาะรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงคลิปนี้แอดมินลาไปแล้วสวัสดีค่ะ